เอาละพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในเกมเอ่อ Paint Town of Red คือเป็นเกมที่จริงๆมันเก่าแล้วนะแต่ว่าเราไม่เคยเล่นหรอกเราเห็นมันอยู่ใน Steam มานานแล้ววันนี้เราก็เลยแบบว่าเออไม่มีคลิปจะลงแล้วเบเกตมีเกมไอเดียอะไรบ้างว่าเบเกตก็บอกเกมนี้เลยพี่อาจจะดีนะพี่กูก็เลยซื้อให้เลยนะแม่งราคาแพงมากเลยคนละสองร้อยนะนะเพราะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะมันเป็นเกมในๆแบบว่าน่าจะทำ
อุ้ย
quest แล้วก็ต่อยตีก็ได้เป็นเป็นเกมที่รุนแรงมากเลยนะรู้หรือเปล่า
เหมือนไหมครับเลยเหรอ
เลือดกระจาย
ดูอย่างพื้นหลังก็รู้ใช่ไหมเป็นตัวเหลี่ยมๆมึงชอบไหมเหรอพี่มึงเป็นพวกตัวเหลี่ยมไหมเหรอ
<laughs>
มึงเป็นพวกจิตวิญญาณฟ้าก็สี่เหลี่ยมอยู่แล้วนี่เล่นแต่ Roblox โอเคมาเราจะเล่นเป็นทางล่างของโหมดคุกแล้วกันนะ let's go
โอ้โลบอก
กำลังโหลดคุก เฮ้ยโอ้โหต้องต้องทำยังไงบ้างเนี่ย
โอ้
เฮ้ยเราบอก
มันมีมันมีสอนอยู่ขวาล่างมองไม่เห็น
เฮ้ยคิวคือเตะเฮ้ยมีคนโดนกระทืบอยู่ทุกคน
เอ้ยช่วยช่วยช่วย ไอ้
มันหยิบของมันหยิบของได้หยิบของ
ไอ้ตี แทง อุ้ย
เฮ้ยก่อนเหี้ยเลย
เกมมันรุนแรงมากเลย
หยิบของมาฟาดเร็ว
ทิ่มหน้าแล้วแบบถึงสมองเลยอ่ะ
โอ้ ไอ้เหี้ยนี่ตีไปเล่นบอลเดนเลยไอ้เหี้ยนี่
ใครใครมันยกบาเบลมาไอ้มันยกบาเบลมือเดียว
เฮ้ย
ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยกูครึ่งหลอดแล้ว
ไอ้เด็กกูช่วยนี่ตีหัวเลย
ให้เราไปหาปืนเร็วเอ้ยมันมันกด R ไม่ใช้พลังเลยด้วย
ฮะ
กด R ค้างใช้พลังได้หลอดฟ้า
เฮ้ย
เออว่ะ
โอ้ shockwave
พลัง shockwave เย็ดแม่พลัง force เฮ้ยกูเจอในห้องนี้เฮ้ย นี่มัน
เฮ้ยโล่โล่
ไอ้เชี่ย
กัปตัน
กูเจอปืนช็อตไฟฟ้า lightning แสนโวลต์ล่ะ
เห็นกระดูก
เจอท่าปิกาจูเข้าไปปิกาจู
ไอ้น่ะข้างบนน่ะลูกทรง
ไหน
บนกดกระโดด
โอ้ ย
ไอ้เบ้พี่หวดมันดิ หวดสักตัวค่อยๆบรรจงยิง
กดกดกันได้กดกันได้แถมมีลูกซองอีก
ไอ้พวกผมกันนี้
พี่ตอนนี้บรรจงยิงหัว
ไอ้ผมได้
ไฟฟ้าช็อต
ผมได้ทำไม้ตายมาทำไม้ตายขั้นสามขั้นสุดท้าย
โอ้ทำไงอ่ะ
ฮะทำไงอ่ะ
สมัย
เฮ้ยเปิดเกม
ไอ้เ
ที่โอ
ห้าด้วย
ฮ้ยไอ้แม่เกสุดยอดเลยพลัง beam พลัง
โอ
beam
เทคโนโลยี
พลัง beam
กระแทกหน้าอุ้ยปืนปืนหักเลย
กัปตันอเมริกา พี่
เฮ้ยมีคนทำสบู่ตกไม่จริง
อะไรวะอะไรวะ
ไอ้มีคนทำสบู่ตกเหี้ยเจอสบู่กูสบู่เจอสบู่กู
มันกดกดใส่มันได้นะกด
สบู่เย็บหน้า
F ค้างโยนใส่มันได้
นี่เจอสบู่ในนี้มีอะไรบ้างมีสปาร์ตันไหม
ผมผมเนื้อผมมีเนื้อไก่
ไม่มีไม่มีไม่มี อืมมาดิมาดิ
นี่คืออะไรไอ้นี่คืออะไรแอปเปิลเหรอที่ในมือกูเนี่ย มันมันคือมันคือแอปเปิลเหรอสี่เหลี่ยมๆไม่เข้าใจยังกับเลโก้เลย
มันคือแอปเปิลพี่ได้แอปเปิลมา
อืม
เย้ เชี่ยทำไมกูตายเอ้า
กระทุงหน้า
ทำไมผมตายเลือดหมด
ว้า ไอ้บอสบอสมันเป็นบอส
ไอ้มันเป็นบอลมันเป็นบอลมันเป็นบอล
โอ้มันบอส
โอ้ย
ไอ้มันต่อยกูทีเดียว คอหมุนเลยต่อยยังกันบากี
ไม่จริง
โดนบากีต่อยตาย
ต่อยกูทีเดียวเลยอ่ะ
โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเอ่อโหมด challenge นั่นนะซึ่งไม่รู้มันเป็นอะไรแต่ว่ามันเขียนว่า arena โดยกูว่าต้องเอาชีวิตรอดแน่ๆกูว่ามันอาจจะสนุกกว่าไปนั่งตีมั่วๆคิดว่าไงว่าอาจจะมีบอสโผล่มาไง
โอ
เออ้เออน่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นมันมี challenge สี่ห้าเอาด่านห้าเลยไหมเราไม่ต้องเอาด่านหนึ่งเราก็เยี่ยมันกระจอกอ่ะเข้าใจปะ นะ
ได้ดิได้ดิ
เออเรามันด่านห้าแล้วก็ไปให้ถึงระดับ ไอ เอ็กซ์ เลยอ่ะถ้าเป็นระดับ X ก็ดีนะซันซัดไง ซันซัส X สองตัวในชื่อโอเคเฮ้ยเฮีย
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย arena
อุ้ย
โอ้นี่มันการสู้แบบยุคโบราณ
โอ้เฮ้ยมันมีเหมือนเป็นบอสออกมาด้วยมึงเห็นป่ะ
โบราณการ
โอ้ยโอ้ไอเราหยิบอาวุธด้วยมีแค่สองอันเองช่วยพี่หยิบเลย
เฮ้ยเราไปเป็นเพื่อนกันโอ้
แต่พอเรา
เฮ้ยแล้วแล้ว แล้วมันจะ
ไอ้พ่อ
มันจะสู้เราได้เหรอมันจะสู้เราได้เหรอ
เราไป กรุงโรม
นี่ไง
เฮ้ยคอนใครวะ คอนใคร นี่ทุกหน้า จมูกเลือดออก
อืมไทย
ยันหัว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 เลยโอ
กระแทกปาก ขอ้ กากจัง
เฮ้ยมันมันมันอาจจะหลังๆมันอาจจะเก่งก็ได้มันมีถึงระดับ
โอ้ เฮ้ย
ไอ เอ็กซ์ เลยนะ
เราอาจจะเจอบอสแบบไอตัวใหญ่สักห้าตัว
โอ้ไอ้พวกนี้คือบอสหมดเลยปะเนี่ยคือทีเดียวไม่ล่วงไง
เออ
ใช่พวกนี้ทีเดียวไม่ร่วง
เมื่อกี้ก็ไม่
เออพวกนี้
กูกูปาอะไรเข้าหัวมันไม่รู้เมื่อกี้ปักเข้าไปในหัวแต่มันไม่ตายอ่ะ
ลุมใครดีลุมใครดี
เฮ้ยเหี้ยใครคว้าขวดเบียร์ไอ้เหี้ย
ไอ้คนอังกฤษมันถืออาวุธข้ามคน
นี่ไงทิมหู ทิมหูเจาะหูก่อน
ปาขาเลยเจาะยางไว้เจาะยางเจาะยางเจาะยาง
เจาะหู
ไอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่บอสบอส
โอ้ยดาบมาแล้ว
ไอ้ตับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดหัวกดหัว
อืม
ยันหน้ายันหน้ายันหน้า
ไอ้
เป็นพิษ
ยันหน้า
ไหม
นี่ยันหน้าหน้าขาวเลยกูยันหน้าขาวเลยไอ้เหี้ยนี่ถ้าเล่นคนเดียวนี่ยากอยู่นะเนี่ย เล่นคนเดียวต้องถูกมันฆ่าตายแน่เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัว นู่นตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย ให้บาปอะไร
เฮ้ยปีศาจปีศาจ
ไอ้เหี้ยปีศาจลอย
เฮ้ย
มันถือมันถืออะไร
เฮ้ยมันคือเฮ้ยกูแรงมาก
เฮ้ย
ขอร้อง
ปีศาจ
ตีหัว
เจาะกระดูกสันหลัง เจาะกระดูกสันหลังกระดูกสันหลัง
ไอ้ไอ้เชี่ยนี่ดาบไฟไอ้บุมดาบไฟ
ไม่อย่าไปยุ่งมันนะ
ไอ้มีล้อด้วยตีมันกันได้หมดเลย
ไปขโมยโอ้ยขโมยดาบมันขโมยดาบมัน
เหี้ย
อืมกระทุ้งหัว
จะ
ทุบหลังทุบหลัง
จะขโมยยังไงเนี่ยจะขโมยยังไง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องฆ่าตัวใหญ่ก่อนนี่ฆ่าดาบใหญ่ก่อนมันมีดาบใหญ่
เฮ้ยฆ่าตัวใหญ่เอาเอาดาบใหญ่มาเอาดาบใหญ่มา
ดาบใหญ่ก่อน
ดี พี เอส ดี พี เอส ดี พี เอส หมุนรอบตัว
เฮ้ยมาจงชุดมาจงชุดนั้นนวดหลังนวดหลัง
ไอ เอ็มเอ็มซี เอ็ม ซี เอ ดาบมันอยู่ไหนขอดาบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้ไปไปต่อยหลังมันไปต่อยหลังมัน
ดาบมันอยู่ไหนอะ
ไม่ได้ ไม่ได้เอาไม่ได้มันติดแขน
เฮ้ยกูรอให้อะ ต่อยหลังมันนวดมัน
นวด
ยงชุนหลังมัน
อย่า หยกหยกไอ้มันหมุนมันหมุนไม่ได้มันหมุนไม่ได้มันหมุนไม่ได้
ยงชุนยง ชุน ยงชุน
โอ้
อ้า
ย
สู้ไม่ได้อะสู้ไม่ได้แล้วอะสู้ไม่ได้โอ้ยเหี้ย
เอาเอาไปเกตไปเกตไปแล้วยัง
ทีเดียว ทีเดียวเกือบตายเลยทีเดียวเกือบตายไอ้โลมันแตกแล้ว
ยงชุนยงชุนยงชุน
โลมันแตกแล้ว
ยันหัวยันหัวยันหัว
ลม
เฮ้ยน้ำส้มไหลน้ำส้มไหลน้ำส้มไหล
เออ
โลมันแตกแล้วลมมัน
ยงชุน
ลุมกระตืบลุมกระตืบ
วิถีพื้นบ้าน
เปิดมาดิแหละดี
ทืบ
ตีมันตีมันตีมัน
หัวต่อยหัว
ไอหมัดมวยได้
ทำไมมันไม่ล้มสักทีวะ
อืม
มันเป็นมันเป็น
เฮ้ยบวกแล้วแล้วบวกแล้วบวกแล้ว
มันเป็นอมตะหรือยังไงกัน
ไอ้ล้าวแล้วมาเริ่มล้าวแล้ว
บวกแล้วบวกแล้ว
เริ่มล้าวแล้วเริ่มล้าว
ไอ้ยา
เอ อ
ไอ้ด่านหลังๆจะฆ่ายากขนาดไหนวะเนี่ยหลังๆจะฆ่ายากขนาดไหนกันนะมาเป็นรถถังเปล่า
อาจจะมีอาวุธดีให้เก็บแล้วนะ
ทำไมผมรู้สึกว่าตัวมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ว่า
ไอ้ตัวเชี่ยอะไรวะ
เฮ้ยดูอาวุธดิอาวุธได้อยู่อาวุธได้อยู่
เฮ้ย ผมเป็นนักมวย
เฮ้ยกูกูขอโลกกัปตันอเมริกา
นักมวย
เฮ้ยอืม
พี่บุ๋มระวังนักมวยนักมวย
เฮ้ยนักมวย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยิงปืนเหรอ
เฮ้ย
ฆ่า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 ตัวเวทก่อนฆ่าตัวเวทโอ้ยเหี้ยเราตบทีเดียวตายเลยทีเดียวตายทีเดียวตายทีเดียว
มันยิงเลย
ไม่จริง
ตายทีเดียวตายทีเดียวตาย
เพื่อนได้ไหม
อืม
อืมเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ฆ่าใครโดนจิตโดนจิตซื้อ
โอ้ โหกูกดกัน
ไอ้เหี้ย
ตี
ตีตีเดียวตัวเราหายเลย
อ๋อพี่มิโลพี่มิโล
นี
พี่
่
โซโล่โชว์ทีวีโซโล่
เออละตีมันอืมโอ
ทิมทิม้ ทิมหน้าอืมอืม
ไอ้เหี้ยไม่ละโดนตีตายอย่างกันสื่อเลยไอ้เหี้ยตัวระเบิดตายห่าไปเลยทุเรศจริงๆระดับประมาณสี่ไหม ระดับระดับประมาณสี่อาจจะไอ้นี่ก็ได้นะ
ระดับสูงสุดมันคืออะไรพี่
พ่อมันตายไอ้เหี้ยระดับสี่ ไอ้ตัวเดอะแก๊งเหรอ
มัน ไอ้แต่มันแต่มันเจ็บมันบาดเจ็บหมดเลย
เออว่ะ
แก๊งสเตอร์
เฮ้ยเราไม่แก๊งเราไม่แก๊ง
เฮ้ยเราเราก็มีแก๊งเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กันเออ
นากามาเหรอ
ซอมบี้มันไม่ได้เจ็บอยู่แล้วไม่เก็บมันคือซอมบี้
ไอ้รักรักษาพรรคพวกไว้รักษาพรรคพวกไว้
พักพวกเราตายห่าไปแล้วนะโดนกิน
อืมต่อย
อืมเจ็บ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 
เฮ้ยไอ้พี่มันให้มันให้พลังเรามันให้พลังเรา
เวฟช็อคเวฟ
อ๋อด่านด่านด่านนี้ให้เก็บ skill ไว้แน่เลยด่านแรก
อ๋อ
เอาไว้เอาไว้ใช้
โอ้ไม่เก็บกูไม่เก็บ
เออเราเทคโนโลยีไล่บอสเลยทีเดียวไหมกูว่ากูว่าเราเก็บจนถึงคราวที่จำเป็นดีกว่านะ
โอ้ได้เลย
เอาถ้าเราเจอนักเวทเราเอา ยิงสามคนเลย
เออเทคโนโลยีกูว่ามันตายหาแน่ไอ้เหี้ยมันสู้เราไม่ได้หรอก
โว้
โอ้
โอ
ย
้
ปีศาจร้ายมึงให้กูสู้กับตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้โอ้พลังพลังมันลดลงครึ่งหนึ่งเหรอ
โอ้
ไอ้ไปอยู่ตัวเลยรอบตัว
เชี่ย เชี่ยไอ้เหี้ยแม่มันยิงบีมได้นะ
แทงแทงโอ้ยไอ้ทีเดียวเกือบตายเลย
ไอ้บีมมันยิงบีมได้บีมมันยิงบีม
ช่วยช่วยทำอะไรสักอย่างดู
ไอ้มันอยู่รอบตัวเลยมันหลบหลบไม่ได้
ไอ้ shockwave ว้า
ไอ้เหี้ยมันยิงบีมเราทีเดียวตาย นี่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 ต่อย
ในระดับสี่
ต่อย
ต่อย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 
เย็บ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 
เรามือต่อยคิดตันเดี๋ยวไปเกณฑ์เราคนโง่เลย โอ้ย
เฮ้ยโอ้มีมีดอยู่พี่บุ้มมาหยิบมีดตรงนี้
เออว่ะ
อย่าโยนนะฟันอย่างเดียวโยน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมีดมันเป็นของกูเองอะ
แฟะแฟะแฟะขุดแร่ไม้ครับขุดแร่ไม้ครับ
นี่มัน
เฮ้ยมันตายแล้วมันเริ่มตา
โอ้
เฮ้ยมีไงการให้มันรวมพลังงานยิงวัว
ยแล้วมันเริ่มตายแล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตาย ใครมันออกแบบบอสมาวะ กูนึกว่าไอ้ต่อยคนธรรมดาใครมันออกแบบให้ยิงบีมได้ไว้พวกเหี้ยดิ
ใช่
ลดเป็นระดับสาม ลดระดับสาม
ไปโอ้ฝนตก
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบอสเปิดมาบอสเลยมั้ยเนี่ย
ผีสิงเหรอ
ปั๊บ ฟ้าผ่า
อุ้ย
เชี่ยนี่ผีสิง
มีโล่ด้วย
ไปหาวุธก่อนให้ไวเลย
ถ้ามันอยู่ถ้ามันอยู่คนเดียวพวกเราไม่กลัวหรอกกูว่า
ไม่มี
นี่ไง
เฮ้ยลุมลุม
ไปเก็บอาวุธเก็บ
เฮ้ยมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอวะเจอทีมหลังเข้าไป
มาโดนถีบ
เอา
ใช้พลังฟอร์ซิเล
อืม อ๋อเราสามารถถีบเราสามารถถีบไปเปิดโลได้
ทีมเหี้ยอะไรกูโดนคนเมาลุมตีตายไปเลยเหี้ย
อืม
แม่แน่จริงอย่ามีโล่ด้วยมึง
ถีบหยงชุนหยงชุนถีบ ลุม
ยับมันยับมันยับมัน
ยับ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 หัวยับหัวยับหัวเล่นที่หัวมันเล่นที่หัว
ยับมันยับมัน
ไอ้ พวกเหี้ยนี่กูจะเป็นลมเหี้ยแน่ เชี่ย
อ่ะทิ่มหัวทิ่มหัวแตกทิ่มหัว
เหี้ยลุงยาม
อืม
ยิงที่
ลุงยามลุงยาม
โอ้ดาวสุดท้าย
เฮ้ยด่านท้ายเฮ้ย
ด่านท้ายแล้วว่ะในที่สุดเราก็เจอด่านที่เหมาะสมกับเราที่ไม่ใช่ยิงบีม
อาจจะเป็น อาจจะเป็นนักเวทเอ้ยพระพระองค์เดียว
เฮ้ย
ไหนเฮ้ย
พระองค์เดียวนั้น
ไอเราว่าเรา
เฮ้ยอย่าประมาทนะอย่าประมาทนะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยต้องต้องเอาเอาไอ้ผ้าก่อน อืมเอาตายแล้ว
เอาพระอ่อนแออะไร
เฮ้ยมาทำสบู่ตกด้วยดูดิ
ไอ้สบู่พัง
ไอ้กรุงโรมกรุงโรม
ไม่กล้าเข้าใกล้เลยฮะ
กรุงโรม
มาศาสนา โอ้ยมันไล่แตกเลยด้วยนะ
โอ้
กรุงโรม
ยเจ็บมาก
กรุงโรม
ทุบหัว
นี่ปะ ไอ้เมื่อกี้ได้ไงครับโอ้
ไอ้พี่บุ้มตัวนี้มีดาบยาวด้วยคาตานะ
โอ้กูเอง
โอ้
ถีบโอ้ยเปิดทิ่มหน้าเฮ้ยหอกมาหอกหอกหอก
ไอ้ขาขามันแข็งขามันแข็งแรงมากเลยอ่ะ
อืม เฮ้ยเฮ้ยผมได้โล่มาผมขโมยโล่มาแล้ว เอา
กูกูฆ่าไปสองตัวแล้ว
เอาเอาโล่ไปพี่พี่
กูกลัวอะไรจะต้องเป็นแบบมันนะ
ใช่ผมได้โล่มาแล้วผมกำลังย้อนตีอ้อมตีหลังมันอยู่อืม
ถีบแทงแทงหน้าแทงหน้า
สปาร์ตันพวกเราทำอาชีพอะไร อาฮู อาฮู
เอาเฮ้ยตัวแตก
เฮ้ยไอ้กูกูแบกพวกมึงเอง
เห็นไหมขี้เกือบแตกอาฮูแล้วตายหาแม่ไอ้เหี้ยดิ
แรงคอ ตี
โอ้ย
โอ้ย
ถีบไม่ได้พี่ตัวนี้ถีบไม่ได้ต้องต้องล่อให้มันตีแล้วตีหัวมัน
ทีแทง
แรงแรงไอพีดีมาก ถีบโอ้ยเชี่ยเกือบไปแล้ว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 
เออแทง ไอ้ผัดกันทีผม ถีบ
เออ
หันหลังมันหันหลัง
แทง
จ้า
ไม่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 กูกูแบกเออ
พี่พี่ทำได้ความหวังหมู่บ้าน
ถีบแทง
ไอพี่ตัวๆนะ
ไอ้หยิบโล่พี่หยิบโล่
อืมแทงแทงแทง
เออ
ถีบ
ไอ้หันหลัง
แทง
โอ้โหกูแบกอะเนี่ย
แต่ไว้ไม่มีผล
ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยมันเจอดอกว่ะ
โอเคไม่ได้ไปเก่งก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม Paint Town Paint the Town Red นะนะโอ้โหก็เป็นเกมที่แบบว่าเอาตรงๆนะมันเป็นเกมที่แบบระบายอารมณ์มากกว่านะเกมนี้ใครที่อยากจะเล่นก็สามารถซื้อไปเล่นกันได้นะเล่นกับเพื่อนรับประกันได้เลยว่ามันมันแน่ๆถึงจะเป็นเกมเก่านะแต่ก็ยังคงเร้าใจนะนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์และใครบ่าวบูมมิตี้เล่นไปเกมต้องขอขอบคุณขอบใจมาแต่แต่กินน่าจุดนี้ด้วยครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอื่นๆก็สามารถดูได้ในรายการ OPZ TV หรือ channel นะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
ไม่